ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลิเวอร์พูลไทย 99 นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกมเปิดหัวซีซั่นใหม่ของเรานะครับลิเวอร์พูลของเราออกไปเยือนฟูแล่มนะครับเสมอกันไป2-2 เรียกได้ว่าหืดจับหืดขึ้นคอแบบสุดๆเลยนะครับนัดนี้ ซาร่ายืดสถิติน้องใหม่โคตรอันตราย 5 ประเด็นร้อนฟูแล่มเสมอกับลิเวอร์พูล เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลได้นำทัพหงส์แดงเปิดหัวศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ด้วยการเก็บได้เพียงคะแนนเดียวเท่านั้นหลังออกไปเสมอฟูแล่มทีมน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์ 2-2 ที่สนามคราเวนคอตเทจเมื่อวันเสาร์ที่ 6 สิงหาคม ในเกมนัดเปิดฤดูกาลของทั้งสองทีมนะครับมี 5 ประเด็นที่น่าสนใจดังต่อไปนี้ ประเด็นที่ 1 น้องใหม่โคตรอันตรายมาโกซินวานะครับกุนซือฟูแล่มนำทีมลงสู้กับลิเวอร์พูลโดยเป็นรองอย่างมากนะครับถ้าดูกันตามหน้าเสือก่อนแข่งขันโดยนักเตะของทั้งสองทีมสู้กันได้อย่างสนุกนะครับเป็นเจ้าถิ่นนะครับที่สามารถเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลัง นักเตะเจ้าสัวน้อยนะครับวิ่งไล่บอลกันทุกคนแล้วครับและกดดันใส่แข้งหงแดงจนต่อเกมกันไม่ค่อยติดและแทบจะหาโอกาสไปทำประตูในครึ่งแรกไม่ได้เลยทีเดียวนะครับแถมยังสร้างปัญหาให้กับแนวรับลิเวอร์พูลอีกหลายครั้งด้วยก็มาเป็นฟูลแลมนี้ครับที่เล่นได้ดีกว่าและสามารถทำประตูขึ้นนำ1-0 ในนาทีที่ 32 จากลูกโหม่งของอเล็กซานดรามิโตวิชนะครับก่อนที่ครึ่งหลังเจ้าถิ่นยังสามารถสู้กับลิเวอร์พูลได้อย่างสนุกสูสีแถมยังเกือบนำห่าง2-0 อีกต่างหากนะครับก่อนที่จะมาโดนดาวินนูนเยสตามตีเสมอได้1-1 แต่ก็เป็นทางมิโตวิชคนเดิมนะครับเรียกจุดโทษให้กับทางฟูแล่มนะครับก็ลุกขึ้นมายิงให้เจ้าบ้านขึ้นนำอีกครั้ง2-1 อย่างไรก็ตามนะครับสุดท้ายก็โดนโมฮัมเหม็ดซาร่าตามตีเสมอ2-2 จนได้ ประเด็นที่ 2 ซาร่าเดินหน้ายืดสถิติออกไปอีก ก่อนหน้านี้นะครับโมฮัมเหม็ดซาร่าปีกคนเก่งของลิเวอร์พูลของเราทำสถิติยิงในนัดเปิดสนามพรีเมียร์ลีกมาแล้วถึง 5 ฤดูกาลติดต่อกันและเป็นนักเตะคนเดียวนะครับที่ทำได้ในยุคพรีเมียร์ลีก ซาร่ายิงมาแล้วทั้งวัตฟอร์ด เวสต์แฮม ลีดยูไนเต็ด และนอริชซิตี้ 2 นัด ก่อนที่จะมายิงใส่ฟูแล่มได้อีกในเกมนี้นะครับส่งผลให้เขายังยืดสถิติยิงนัดเปิดหัวพรีเมียร์ลีกไปเป็น 6 ฤดูกาลติดต่อกันเข้าไปแล้ว รวมๆแล้วนะครับดาวเตะอียิปต์ยิงในนัดเปิดพรีเมียร์ลีกไปแล้ว 8 ประตูขึ้นทาบทั้งอลันเชียเลอร์ เวรูนี่ แฟรงค์แลมพาร์ดที่ทำไว้ 8 ลูกเช่นเดียวกัน ประเด็นที่ 3 มิโตวิชยังคงแรงต่อเนื่อง อเล็กซานดรา มิโตวิชนะครับกองหน้าชาวเซิร์ฟเคยโดนปรามาสว่าเก่งเฉพาะเมื่อเล่นในลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับแต่กลับไม่สามารถทำผลงานได้น่ากลัวเมื่อขึ้นมาเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีก ดาวยิงวัย 27 ปีนะครับคว้ารางวัลดาวซัลโวแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลที่ผ่านมาหลังยิงไปถึง 43 ประตูจนกลายเป็นสถิติใหม่ลีกรองเมืองผู้ดีทำให้ถูกจับตาอย่างมากว่าจะเป็นอย่างไรเมื่อกลับมาเล่นบนเวทีพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหลังเคยฟอร์มดับในซีซั่นที่ 2020 ถึง 2021 มิโตวิชนะครับโหม่งทำประตูให้กับเจ้าสัวฟูแล่มออกนำลิเวอร์พูล1-0 ในนาทีที่ 32 ก่อนที่จะมายิงจุดโทษขึ้นนำ2-1 ในนาทีที่ 72 ส่งผลให้เป็นลูกที่ 45 ใน 45 เกมลีกนับตั้งแต่ออกสตาร์ทซีซั่นที่แล้วนะครับนับตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วมากกว่านักเตะทุกคนใน 4 ลีกสูงสุดของอังกฤษ ประเด็นที่ 4 เจอเก้นคล็อปต้องปวดหัวเจอปัญหานักเตะบาดเจ็บเพิ่มขึ้นตั้งแต่ต้นซีซั่น เตียโก อากันตารานะครับกองกลางสเปนิชลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 50 ให้ลิเวอร์พูลในแมตช์นี้ แต่ต้องโชคร้ายนะครับบาดเจ็บเอ็นแถวหลังหัวเข่าจนต้องเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่นาทีที่ 50 แล้วก็ให้ฮาวิเอเลียตนะครับลงมาเล่นแทน ก่อนหน้านี้หงแดงนะครับก็มีนักเตะบาดเจ็บและอยู่ในช่วงพักฟื้นร่างกายอยู่ถึง 8 ราย ทั้งคีวินเคลเฮอร์ คาวินแลมซี่ เคทกอร์ดอน ดิโกโชตา อิบราฮิมาโกนาเต้ คอสตาสซิมิกาส เคอร์ติสโจน และอเล็กออกเล็กแชมเบอร์เรน คล็อปต้องเผชิญปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บนักเตะตั้งแต่ออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ และต้องติดตามกันต่อไปว่าติอาโก้จะหมดสิทธิ์ลงสนามนานแค่ไหน ประเด็นที่ 5 หงชวดคว้าชัยเปิดซีซั่น 5 ปีติด ลิเวอร์พูลนะครับเป็นทีมที่ทำผลงานได้ดีในเกมแรกของซีซั่น หลังคว้าชัยมาได้ 4 ฤดูกาลติดต่อกัน แถมทุกนัดยังยิงประตูคู่แข่งกระจุยไม่น้อยกว่า 3 ลูกอีกต่างหากเลยนะครับ จากผลเสมอในนัดนี้ยังทำให้ลิเวอร์พูลต้องหยุดสถิติเอาชนะทีมน้องใหม่ในเกมเปิดซีซั่นไว้ที่ 3 ฤดูกาลติดต่อกันอีกต่างหาก นอกจากนั้นลูกทีมของเจอร์เก้นคล็อปยังต้องหยุดสถิติไม่ทำเสียจุดโทษในพรีเมียร์ลีกไว้ที่ 51 เกมติดต่อกัน ซึ่งถือว่ายาวนานที่สุดแล้ว หลังเวอร์จินฟานไดนะครับทำเสียลูกโทษเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่เกมเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อเดือนตุลาคมปี 2018 เลยทีเดียว นี่ก็เป็น 5 ประเด็นนะครับหลังจากที่ฟูแล่มเสมอลิเวอร์พูลไปแบบสนุก 2-2 เชื่อว่าแฟนหงแดงก็คงจะไม่แฮปปี้กับ 1 คะแนนที่ได้มานะครับ แต่เราก็ต้องยอมรับว่าสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นก็คือดาร์วิน นูนเยสสามารถยิงประตูแรกตั้งแต่นัดประเดิมสนามนะครับ และก็ แอสซิสต์ให้กับซาร่านะครับ นับเป็นแอสซิสต์นะครับ ถือว่าเป็นแอสซิสต์ที่ไม่ค่อยได้ตั้งใจเท่าไหร่นะครับ แต่เขานับให้ดาร์วิน นูนเญซนะครับ ซึ่งเป็นการเสริมสร้างกำลังใจที่ดีให้กับดาร์วินได้ดีเลยทีเดียว แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ